สวัสดีครับ เจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับของที่แบบ ตอนที่แบบเห็นอันนี้ก็ว่า นับเดือนผิดหรือเปล่าวะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ทีนี้มันเดือนเก้านี่วะแล้วทำไมมันมีชุดแบบแนวตรุษจีนมาเดือนเก้าวะก็สงสัยนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเขาบอกว่าจะมาเดือนเก้าก็ ก็ช่างเขาก็เป็นตรุษจีนที่ชุดตรุษจีนที่จะมาเดือนเก้านะใครอยากซื้อก็ซื้อ ใครไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อจบนะเพราะเป็นของเก่าบางคนอาจจะมีแล้วมาตั้งแต่แบบช่วงตรุษจีนรอบที่แล้วก็ได้นะครับ กิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมาตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้านะครับแหมวันดีเลยแล้วก็ไปจบวันที่สิบห้าเดือนเก้านะหรือว่ากันเก้ากันยายนถึงสิบห้ากันยายนนั่นเอง มาในรูปแบบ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 ตู้สุ่มแปดทีนะครับ ตู้สุ่มแปดที ซึ่งราคาหมดตู้ก็ไม่แพงเช่นเดิม แถมได้ชุดสองชุดด้วยนะ ได้ชุดสองชุดก็ถือว่าคุ้มแล้วในราคาเท่านี้นะครับ ของข้างในตู้ก็จะเป็นของเก่าหมดเลยนะครับ มีถาวรทั้งหมดห้าชิ้นจากแปดชิ้นด้วยกัน เรียกได้ว่าคุ้มๆอยู่นะครับ เริ่มกันที่อะไรดี นี่ละกัน กระทะนะครับ กระทะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นกระทะสีแบบขาวๆน้ำเงินน้ำเงินเหมือนแบบเออเนี่ย เหมือนถาดอาม่าหรือแบบชามสังคโลก เมื่อก่อนนึกได้ว่ามันจะมีแบบไอ้พวกแบบตำถาดอะนึกออกปะส้มตำถาดอะอันนี้ก็ลายประมาณนั้นแหละนะครับนี่เป็นสีน้ำเงินขาวนะถ้าดูให้แบบดีๆก็จะรู้สึกเหมือนแบบโอ๊ยเป็นแบบว่าคนรวยชาวจีนยุคเก่าที่แบบว่ามีชามลายประมาณนี้อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเป็นเซรามิกเป็นอะไรก็ไม่รู้นะถ้าดูอีกทีก็เหมือนตำถาดนะแล้วแต่ว่าเราจะมองแบบไหน ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์เป็นออร่าวนอยู่รอบๆนะครับ เท่ดีแค่วิญญาณ แต่ถามว่าใช้ไหมก็คงไม่ได้ใช้นะเอาไปสะสมได้ อันนี้เป็นของอันที่หนึ่งนะครับ <coughs> ของอันที่สองอันนี้จะเป็น ไอซ์วอล นะ ไอซ์วอล ระดับสีม่วงเช่นเดียวกันนะครับ หาก่อน น่าจะเป็น ไอซ์วอล แบบหน้าสิงโตหรือเปล่า ใช่ นี่ ไอซ์วอล ดราก้อนชิล นะครับ อันนี้เป็นแบบสิงโตสิงไม่สิงโต มังกร มังกรแบบมังกร มังกร นะครับ มังกรแบบจีนจีนนะ นี่ มังกรแดง มังกรความจริงมันก็มีหลายแบบนะ มังกรจีน มังกรฝั่งยุโรป มังกรยุโรปแบบตัวอ้วน มังกรยุโรปแบบไวเวิร์นนะครับ อะไรเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบมังกรจีนเอาลวกค้าง ทำไม อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบมังกรจีนนะครับ ก็เป็นไอซอร์แบบสี ม่วงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีเป็นสกายบอร์ดนะ แล้วก็เป็นชุดอีกสองชุด รอโหลดกัน สกายบอร์ดอย่าค้างสิ โอเค สกายบอร์ดตัวนี้ก็เป็นระดับสีม่วงนะครับ เหมือนตัว ของทั้งหลายทั้งแหล่เมื่อกี้ที่รีวิวไป นะครับ สีม่วงก็เลื่อนมาไกลหน่อย ชึบ ชึบ อันนี้นี่ สกายบอร์ดอั่งเปานะ ใส่แล้วใช้แล้วจะได้แบบมีคนมาให้อั่งเปาเรานะ ถึงความจริงมันจะเหมือนแบบเราเอาตังไปโปรยก็เหอะ แต่ความจริงคือไม่ใช่ มันก็เป็นสกายบอร์ดตัวนี้นะครับ นี่ <coughs> แต่สกายบอร์ดพี่ชอบใช้แบบอะไรปั่นๆ ก็ดูว่าจะเป็นเนี่ย ปลากระเบนบ้าง ห่านบ้าง กบบ้าง หลามบ้าง แมวบ้าง เนี่ยชอบอะไรแบบนี้นะครับ เท่ดี น่ารักดี นะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ใครอยากใช้อันเมื่อกี้ก็เอาไปเลย ใครอยากสะสมก็เก็บไว้สะสมได้ เนาะ ต่อมา สองชุด สองชุด เริ่มแรกก็จะเป็นชุดผู้หญิงระดับสีม่วง หาก่อนนะ ถ้าจะไม่ผิดมาช่วงตรุษจีนปีนี้แหละนะครับ ก็ไม่นานมากวนกลับมาอีกแล้ว นะตัวนี้นะครับ ชื่อชื่อว่า Dragon Scale นะ ชุดนี้มีดีที่ ทรงผมกับรองเท้านะ ถ้าส่วนตัวที่ชอบ มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกัน นี่หมุนให้ดู แป๊บ โอเค พาร์ทแรกนะ จะเป็นเสื้อคล้องคอ เซ็กซี่หน่อยๆ ด้านหลังสักลายมังกรแดงไว้ ก็คือมังกรตัวที่มันอยู่ ในกูวอลเราเมื่อกี้แหละ นะครับ กระโปรง ลายเกล็ดมังกร นะครับ รองเท้าน่ารักอย่างที่บอกไป เป็นรองเท้ามังกร นะ ตามุตามิเหลือเกิน แล้วก็ทรงผมนะครับ เป่าๆ สีขาว นี่คืออันที่หนึ่ง ส่วนอีกอันนึงจะเป็นของผู้ชาย นะครับ ของผู้ชายก็จะเป็นระดับ Purple Plus นะครับ หรือว่าม่วงแบบมีลายข้างหลัง อันนี้ก็มาช่วงเดียวกัน จำไม่ได้ว่ารอบที่แล้วมากิจกรรมเดียวกันหรือว่าแยกกิจกรรมมาแต่รอบนี้มารวม อืม นี่ แล้วก็คลาวนะครับของผู้ชาย ตัวนี้ก็เท่ดีนะครับ มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกัน นะ พัดแรกลืมให้ดูแบบเต็มเต็มตัว นี่ครึ่งตัว เต็มตัว นะพัดแรกก็เป็นเสื้อนะครับ เสื้อก็เท่ดี เป็นเสื้อแบบเรียบๆหน่อย มีลายแค่ตรงแขนนะ เหมือนเป็นแบบลายเกล็ดมังกร แล้วก็มีสะพายกระเป๋า กางเกง กางเกงตัวนี้ก็ใส่ได้กับหลายชุดนะครับ แนวแบบจีนๆหน่อย ก็จะเข้ากว่า เพราะว่า ตัวลายตรงขาเนี่ยก็จะเป็นจีน แล้วก็ลายตรงเอวด้วย นะครับ แบบเข็มขัดเนี่ยจะเป็นจีนๆ รองเท้าน่ารักเช่นเดียวกัน ของผู้หญิงเป็นมังกร สีทองสีเหลือง ของผู้ชายก็จะเป็นมังกรสีแดง นะ สีมันจะ กึ่งๆสลับกัน นะครับ พาร์ทสุดท้ายก็คือหมวกทรง bucket นะครับ อันนี้เท่ เป็นหมวกลายมังกรทอง ข้างในเป็นผมขาว ความจริงหมวกอันนี้ใช้ได้เลยนะครับ ของผู้ชายพี่ชอบหมวกกับรองเท้า นะครับ ของผู้หญิงก็ตะกี้ก็ชอบรองเท้ากับทรงผมเช่นเดียวกันเนาะ ราคาค่าสุ่มนะครับ ก็เริ่มต้นที่เจ็ดเพชรนะครับ สิบเก้าเพชร สี่สิบเก้าเพชร เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า แล้วก็สี่เก้าเก้า หมดตู้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เพชร เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ในราคาเท่านี้แล้วน้องก็ได้ชุด ทั้งสองชุดแล้วก็ของอื่นถาวรไปอีกด้วย แต่ถ้าเกิดใครมีชุดอยู่แล้วนะครับ ไม่อยาก สมมติว่ามีชุดผู้ชายแล้วไม่อยาก สุ่มหาชุดผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเก็บตังค์ได้หรือว่า อยากสุ่มให้ครบๆก็แล้วแต่น้องละกันนะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบายจ้า